วงการสร้างบ้านสั่นสะเทือนกันอีกแล้ว เมื่อบ้านโมเดิร์นด้านหลังสไตล์สวยมาก ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาท สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบ ตารางเมตร ใช่ไหมจ๊ะช่างปุ้ย
ใช่จ้า
สวัสดีจ้ะช่างปุ้ย
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันจ๊ะช่าง
อยู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
บ้านสวยๆแบบนี้ขอเบอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ช่างปุ้ยอำเภอแกลงครับ
รับสร้างที่ไหนบ้างจ๊ะ
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานครับ
ขนาดตัวบ้านเท่าไหร่จ๊ะช่างปุ้ย
กว้างเจ็ดลึกสิบครับ
หลังคาให้เป็นอะไรจ๊ะ
พี ยู ครับ
ประตูหน้าต่างให้เป็นอะไรจ๊ะ
สั่งตัดครับ
ได้ระเบียงพร้อมผนังตกแต่ง พร้อมอิฐบล็อกช่องลมสวยๆ พร้อมที่นั่งแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะช่างปุ้ย
ใช่จ้า
ได้ประตูสั่งตัดพร้อมมุ้งลวดสวยๆแบบนี้ เข้ามาเป็นห้องนั่งเล่นมีฝ้าหลุมเลยใช่ไหมจ๊ะช่างปุ้ย
ใช่จ้า
ได้ห้องนอนขนาดสามคูณสามมีบัวล่างมีไฟให้ห้าดวงเลยใช่ไหมครับช่างปุ้ย
ใช่จ้า
ห้องนอนที่สองขนาดสองเมตรเจ็ดสิบคูณสามเมตรใช่ไหมจ๊ะช่างปุ้ย
ใช่จ้า
มีปลั๊กไฟให้กี่จุดจ๊ะเนี่ย
สามจุดครับ
ได้ห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์ครัวพร้อมบาร์ซิงค์สวยๆแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะช่างปุ้ย
ใช่จ้า
ห้องน้ำได้เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมที่วางของพร้อมแยกโซนเปียกโซนแห้งให้สุขภัณฑ์ครบครันแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะช่างปุ้ย
ใช่จ้า